ภิกษุทั้งหลาย รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณทั้งหมดนี้ ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน ผู้ใดเห็นขันธ์ห้าตามความเป็นจริง ผู้นั้นย่อมหมดความยึดมั่น ดับทุกข์ได้โดยชอบ คืนนี้ จงปล่อยวางร่างกายนี้ว่าเป็นของเรา ปล่อยวางอารมณ์ที่รู้สึกว่าเป็นของเรา แม้ความคิด ความฝัน ความจำ ก็แค่สิ่งชั่วคราว ทุกอย่างที่เรียกว่า ตัวฉัน แท้จริงแล้ว คือขันธ์ห้าที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่